เขาจะเป็นนักกีฬาเปตองของโรงเรียน
อืม
แต่เขาเขาบอกว่าเขาขอไปสักครั้งเขาอยากเป็นตำรวจแต่
เอาหมู่ไปทำไมเอาหมู่สอง เออ
ด้วยอ่ะ
ฮะ
ว้าว้าด้วยอ่ะด้วยอ่ะคนนั้นด้วยอ่ะ
แล้วช่อโตปิก
ก็ต่อพิ
ช่อโตปิกผมก็จะรู้จัก
อ๋อเรื่องเจ้ามาปัดตัว
เล่าเหตุการณ์เมื่อวานหน่อยครับว่าน้องเนี่ยเขาไปที่ดูแข่งรถนี่ไปกับใครยังไงครับ
เอาเขาไปกับเพื่อนเขาอีกคน
อืม
แต่เขาไปช่วงบ่ายแล้ว เพราะว่าก็ต้องทำงานที่บ้านให้เสร็จก่อนเขาไปขออนุญาตแม่ไปทำงานอยู่แล้วเขาไปขออนุญาตแล้วแม่ก็ให้ไปเพราะเห็นเขาทำงานเสร็จแล้ว
อืม อืมน้องก็ทำงานอะไรครับ
เอ่อแม่ทำงานอยู่ที่ร้านขายของชำส่วนน้องเขาเขาจะช่วยทุกอย่างในบ้าน
อ๋อ ดูแลทุกอย่างในบ้าน อืม แล้วก็ทีนี้เขาไปกับใครกี่คนนะครับ
เขาไปกับผู้บาดเจ็บที่ขาหักแขนหักน้องเพื่อนเขาอีกคนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกัน
อ๋อ อ๋อ เพื่อนที่ไปนี่บาดเจ็บด้วย
มีขาหักแขนหักแล้วก็ยังให้การอะไรไม่ได้
อืมบาดเจ็บกี่คนนะครับที่ว่าเพื่อนน้องเขาที่ไปกันทั้งหมดกี่คนแล้วก็บาดเจ็บกี่คน
ก็ไปกันสองคน
ก็บาดเจ็บกันทั้งหมดเลย
ค่ะ
อืมปกตินี่น้องก็เป็นคนชื่นชอบการแข่งขันรถแบบนี้ไหมครับหรือว่ายังไงครับ
เอ่อไม่ไม่เขาไม่เคยไป เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงแข่งขันกีฬาที่โรงเรียนเขาจะเป็นนักกีฬาเปตองของโรงเรียน
อืม อืม
เขาเขาบอกว่าเขาขอไปสักครั้ง
อืม เพื่ออยากไปดูเนาะ
อยากไปดู คือไปถึงเขาคือยังไม่ได้ทันเตรียมตัวอะไร
อืม อืม
แล้วเขาก็โดนเลย
อืม
คือจะยืนดูก็ยังไม่ทันได้ยืนดู
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยครับ มีทางผู้จัดหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยโทรศัพท์มาหาเราหรือเข้ามาพูดคุยกับเราไหม?
ไม่ไม่มีค่ะ
อืม
ค่ะ
ในส่วนตรงนี้แม่อยากเรียกร้องอะไรบ้างครับในฐานที่ลูกเนี่ยเรานี่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุในครั้งนี้
คืออยากเรียกร้องให้เขารับมารับผิดชอบ
แม่มีลูกกี่คนครับ?
มีลูกสามคนค่ะแต่เขาเป็นผู้ชายคนเดียวแล้วก็
อืม
เขาจะทำอันนี้ทุกอย่างในบ้านทั้งหมดค่ะ
อืม อยู่ระดับชั้นไหนครับ?
ส่วน อยู่ระดับชั้นป .6 ส่วนพี่สาว พี่สาวเขาอยู่ราชภัฏสตูลพี่สาวก็ฝึกงานเสร็จพอดีแล้วเขารอพี่เขามาเลี้ยงหมูกระทะเพราะว่าเป็นวันเกิดพี่สาวเขา
วันนี้เหรอครับ?
วันวันที่เจ็ดที่จะถึงวันเผาเขา
อื ม ได้มาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะ วันนั้นน่ะวันที่ 7 เออ น้องเขาเคยพูดไหมครับว่า น้องเขาใฝ่ฝันอยากเป็นอะไรโตขึ้น?
เขาอยากเป็นตำรวจแต่
อืม
เพราะว่าปกติแล้วเขาจะอยู่กับแม่สองคน
อืม
พ่อก็จะทำงานอยู่ต่างจังหวัด
อืม ในส่วนของคดีก็คือให้เป็นไปตามที่สุดไหม?
ให้ถึงที่สุด
อืม